น้ำตาลหมด <laughs> ต้องเติมน้ำตาลให้ลูกก่อนคุณ <laughs> นางเริ่มงอแงแล้ว เริ่มหาแล้วอยู่ไหน คือเด็กเขาได้น้ำตาลแล้วเขาดีดนะคะทุกคน ตลกมาก เต็มอยู่นะทุกคน นู่นนะ นู่นไปอีกนู่น นี่จ้ะ ไปเก็บเลยค่ะ ไปฝั่งนี้ เน่าเลยพี่น้อง โอ้ย แต่แม่น มาเกือบไม่ทัน สวยมาก ต้องเอาอย่างนี้ค่ะทุกคน ถึงจะได้ทั้งหมด อันนี้เน่านะคะ Svamp under här. Svamp. โอ้โห พี่น้อง Det framme, det andra sidan. Ja, det andra sidan som ska väg ut. คนดูดิ Kolla här. Alla. นี่ เห็น Sådär.
ดูสิ โอ้ ขาขาด อวบแฮง เบิ่งดู ใหญ่คัก Kom, vi ska ut till bilen, kom. ค่ะ น้ำกระโดด
Neråt.
อ๋อ det Är du hungrig? Är du hungrig? Ska man ge dig någon? Får inte känna på jag med mig. Pappa. เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดทุกคน อะไร เห็ดขึ้นนำหลังค่ะพี่น้อง กำลังพอดีเลย กำลังพอดีขายพอดีกิน แม่แป้งเก็บเห็ดไม่มีไปแยกไซส์นะคะ คละไปหมดเลย มีเล็กมีใหญ่ เพราะเราขายปลีกอะ Vad sa du?
Det har kommit en del nya små nu.
Ja.
Oj, kolla trattkantareller. Ganska många.
Plocka förra år här också. Tratt.
Ja, men de var ganska stora.
Mm, jag kommer. Jag kommer. เหรอ เดี๋ยว เห็นเห็ดดำกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บ เอาไปทำต้มยำกุ้ง เห็ดดำ งามหลาย ใส่ เอาไปอย่างนี้เลยนะคะ มันตัดขาง่าย ใส่ต้มยำกุ้ง พี่น้องเอ๋ย พอดีล่ะ วันจันทร์ได้เงินเดือน แม่แป้งก็จะเอาไปซื้อกุ้งดีกว่า หรือยังไง หรือแวะซื้อกุ้งอันนี้ดีกว่า ทันไหมเนาะ หยุมจ้ะ หยุมนะ กำลังแซ่บเด้อ ประมาณนี้นี่ ต้มยำกุ้ง Be careful หยุมจ้ะ Perfect มาก โอ้โห โอ้โห ดูขาเขา หัน fötter นะ Kolla. Fötter. โอ้โห ทำงี้เอาดีกว่า นี่
Den var riktigt fin.
อ๋อ Helt perfekt, älskling. ได้แล้ว ได้ทั้งคอยูหวาน ได้ทั้งอัน tegelsopp นะคะ เห็ดผึ้งขาลายและเห็ดผึ้งหวานนะคะ แกง มื้อนี้ได้หลายแกง ได้หลายเห็ดอยู่ ไป
Ganska mycket nu, va?
อ๋อ Många lådor redan.
Tänk när vi snart framme, vi ska över här.
นี่ค่ะ หยุม ถ้าเราหยุมเราก็ได้เร็วไปเร็วนะคะ ได้ไปหลายหม่องเนาะ เห็นปะ แป๊บเดียวแม่แป้งหยุมเอาหยุมเอาทุกคน ได้หกตะกร้า โอเคค่ะ นี่คือผลงานทั้งหมดนะคะ ห้ากะลังนะคะ แม่แป้งไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้ะพี่น้องจ้า เจอกัน สวัสดีจ้า